อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมครับกับต๊ะรถเครื่องเก่า วันนี้มาชม รถที่ว่าเลียนแบบนั่นเองนะครับ เป็น รุ่นของลีฟานนะครับ110ทรงเหมือนดรีมตุดเป็ดเลยนะฮะ หรือว่าดรีมคุรุสภานั่นเองนะครับ แต่นี่คือลีฟาน110 ซีซีสตาร์ทมือนะฮะ110สตาร์ทมือ สังเกตเรือนไมล์ฮะ เหมือนตูดเป็ดมากนะครับ แทบจะทุกชิ้นเลยนะฮะ ต่างกันแค่เครื่องยนต์นะครับกับ พวกโลโก้นะฮะ ภาษีเต็มนะครับ สีสันสวยงามเลยนะครับ เหมือนดรีม <laughs> คุรุสภามากครับ หรือว่าดรีมตูดเป็ดนั่นเองนะครับ เลียนแบบทุกอย่างนะฮะ ต่างกันที่ พวกอาร์มแล้วก็เครื่องยนต์นี้นะฮะ นอกนั้นนี่ น่าจะใช้อะไหล่ของ Honda หมดนะฮะ อ๋อ แล้วก็ท่อนะครับ ท่อเป็นของลีฟาน แท้นะครับ เครื่องยนต์ดีมากครับ คันนี้110นะครับ เครื่องยนต์จะสูงกว่า Dream 100นะครับ Dream นี่จะมีแค่100เดียว โลโก้ นอกนั้นนี่เหมือนเดี้ยเลยนะฮะ <laughs> ขี่ไปนี่ ไม่มีใครรู้ฮะ นึกว่าเป็น Dream ตูดเป็ด นะครับ นู่นนะฮะ ติดพ่วงข้างนู่น <laughs> มีเล่มชุดโอนภาษีเต็มเอียดนะฮะ คันนี้110และได้สตาร์ทมือด้วยฮะ สตาร์ทเท้าก็ได้ สตาร์ทมือ ระบบไฟมาครบนะฮะ เรือนไมล์ขึ้นหมดนะฮะ ระบบไฟ ออกครบนะฮะ แตรดัง เครื่องนิ่มๆเลยนะฮะ ชึ่งเดียวติด เครื่องนิ่มมากครับ ไม่มีเสียงอย่างอื่นเลยฮะ เสียงเครื่อง ล้วนๆ เครื่องดีมากครับ นี่ฮะ ระบบไฟหรี่ ออก ไฟหน้าออกนะครับ ตอนเย็นๆก็เปิดแต่ไฟหรี่ก็ได้นะครับ อ๋อเขาต่อตรงหมดแล้ว <laughs> ปิดเปิดไม่ได้ เดี๋ยวลองดู ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ดีหมดแล้วครับ ไฟท้ายออกครบนะครับ เครื่องดีแบบนี้ ราคาครับผม ราคา 12,000 บาทครับ 12,000 บาท Dream เอาไม่ใช่ Dream ฮะ Lifan เลียนแบบ ตูดเป็ดนั่นเองนะครับ เป็นรุ่นของเขาโดยตรงเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าเอาเครื่องมายกใส่นะฮะ เป็นรุ่นโดยตรงเลยฮะ เขาออกมาแบบนี้เลยนะฮะ ไป search ดูได้นะครับ รุ่นของเขา น่าจะเป็นรุ่น Lifan เนี่ยฮะ LF 110นะครับ ไป search ดูได้ เป็นรุ่นของเขาโดยตรงนะฮะ ด้านหน้าจะเขียนว่าซูเปอร์ อาจจะเป็นรุ่น Lifan ซูเปอร์ อย่างนี้นะฮะ 110 12,000 บาทครับ 12,000 บาท เครื่องดีมากนะฮะ สนใจติดต่อมาเลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นนี้ครับ รถอยู่เชียงรายส่งได้ทั่วไทยนะครับ ท่านอยู่จังหวัดไหน อำเภอไรก็ ส่งได้หมดนะฮะ ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ โอนเงินมารถไปนะครับ ค่าส่งเฉพาะค่าส่งนะฮะ เก็บหน้าบ้านนะครับ แต่ค่ารถต้องโอนให้กันก่อนเนาะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการฉ้อโกงนะครับ ไม่มีการฉ้อโกงในช่องนี้นะฮะ ต๊ะรถเครื่องเก่า มีแต่ความสุจริตซื่อตรงส่งถึงบ้าน แน่นอนครับ สนใจติดต่อมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนนั้นนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้ครับ